สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง สนทนาธรรมตามกาล ภิกษุผู้รื่นรม ยินดีในธรรม ไตร่ตรองพิจารณาธรรม และ ระลึกถึงธรรมอยู่เป็นนิจ ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม บนเส้นทางแห่งการสร้างบารมีนั้น ทุกคนควรเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ประคับประคองให้กำลังใจกันและกัน และแบ่งปันความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดีต่อกันโดยสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการสนทนาธรรม แลกเปลี่ยนความรู้ ทางธรรม ตามกาลอันควร จะยังจิตใจให้ผู้พูด และผู้ฟังเป็นกุศล ทั้งยังได้ฝึกไหวพริบปฏิภาณ เกิดความแตกฉานทางปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น ให้หมั่นศึกษาธรรมะ และหาโอกาสสนทนาธรรมกับผู้รู้อยู่เสมอ เพื่อจะได้นำมาปฏิบัติให้เกิดความรู้แจ้ง จะได้เป็นปัญญาบารมีของเราต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ใน ทุตกนิกายธรรมบทว่า ภิกษุผู้รื่นรมยินดีในธรรม ไตร่ตรอง พิจารณาธรรม และระลึกถึงธรรมอยู่เป็นนิจ ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม วิชาในพระพุทธศาสนา เป็นศาสตร์ที่นำไปสู่การรู้แจ้ง และเป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติได้รับความสุข พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ หากบุคคลใดมีความยินดีในธรรม หมั่นตรึกระลึกถึงธรรม ใคร่ครวญ พิจารณาธรรมนั้นให้เข้าใจ และได้น้อมนำธรรมะมาปฏิบัติอยู่เสมอ บุคคลนั้นย่อมเข้าถึงธรรมะ ที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป การจะเป็นผู้แตกฉานในธรรมได้นั้น นอกจากจะได้ศึกษาค้นคว้าธรรมะ จากตำราแล้ว จะต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง รวมถึงการสนทนาธรรมกับผู้รู้ จะช่วยให้เกิดปัญญาแตกฉานยิ่งขึ้น การสนทนาธรรมจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น ผู้สนทนาต้องพูดแต่เรื่องที่เป็นจริง ที่มีประโยชน์ใช้ถ้อยคำไพเราะ ถูกกาล สมานสามัคคี และมีจิตเมตตา ต้องเป็นวาจาที่ยกใจให้ผู้ฟังให้สูงขึ้น ประดุจดอกบัวที่ชูช่อขึ้นเหนือน้ำ ทั้งผู้พูดและผู้ฟังก็ร่าเริง เบิกบานในธรรม สนทนาแต่เรื่องที่เป็นไปเพื่อทำให้ใจหยุดนิ่ง และเพื่อให้เกิดเบื่อหน่ายคลายจากความกำหนัด ยกใจให้สู่กระแสแห่งธรรม ให้ใจยินดีในพระนิพพาน ถ้าเลือกสนทนากันในเรื่องที่เป็นบุญกุศล เรื่องที่ต่อมาต่อเติม ความบริสุทธิ์ใจ ก็จะหยุดนิ่ง และเข้าสู่ต้นแหล่งแห่งความสุข และความบริสุทธิ์ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ดวงปัญญา ที่เป็น สุตตมยปัญญา จินตยมปัญญา และ ภาวนายมปัญญา จะเกิดขึ้นให้เป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นรู้และเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง การสนทนาตามการการสนทนาธรรมตามกาลเช่นนี้ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่า เป็นอุดมมงคลของชีวิต ในสมัยพุทธกาล พระอริยสาวกผู้เลิศในด้านต่างๆ เมื่อถึงคราวมีโอกาสพบกัน จะพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ในการทำใจหยุดนิ่ง หรือสนทนาธรรมะที่ได้ศึกษามาให้กันและกัน ครั้งหนึ่งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่ป่า โคลิงกสารวัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่ารื่นรมย์มาก มีดอกสาละบานสะพรั่ง กลิ่นของดอกไม้หอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ช่วงนั้นพระโมคคัลลานะได้เข้านิโรธสมาบัติในที่หลีกเร้นแห่งหนึ่ง ครั้นออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ท่านก็คิดว่า วันนี้เป็นวันอุโบสถ เราควรจะไปหาพระสารีบุตร เพื่อฟังธรรม จึงชวนพระมหากัสสปะเดินทางไปด้วยกัน ขณะนั้นพระอนุรุทธะ กำลังนั่งอยู่ในที่พัก ก็ได้เห็นพระเถระสองรูป เดินทางที่พัก เดินไปทางที่พักของพระสารีบุตร คิดว่า คงจะต้องมีการสนทนาธรรมเป็นแน่ จึงลุกขึ้นเดินตามพระเถระทั้งสองไปด้วย พระอานนท์ มองเห็น พระมหาเถระเหล่านั้นเดินตามกันไป ดูงดงามน่าเลื่อมใส ก็ปรารถนาจะฟังธรรมด้วย จึงชักชวนพระเรวตะออกติดตามไปด้วย เมื่อเห็นพระเถระทั้งหมด ไปถึงที่พักของพระสารีบุตรแล้ว พระสารีบุตรได้ทักทายพระอานนท์ก่อนว่า ท่านอานนท์ ป่าโคลิงคะ สารวัน เป็นสถานที่น่ารื่นรมย์ ราตรีแจ่มกระจ่าง ไม้สารวันออกดอกสะพรั่ง หอมฟุ้ง ดังกลิ่นทิพย์อย่างนี้ ท่านคิดว่า ป่าโคลิงคะสารวัน จะงดงามด้วยภิกษุเช่นไรหนอ พระอานนท์ตอบว่า ป่าโคลิงคะสารวัน พึงงดงาม ด้วยภิกษุ ผู้ทรง สุตตะ ทรงธรรมะมาก และเป็นผู้ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์สมบูรณ์ แสดงธรรมแจ่มแจ้งแก่บริษัทสี่ เพื่อถอนอนุนิสัยให้หมดสิ้น ป่าโคลิงคะสารวัน จะงดงามโดยภิกษุเช่นนี้ จากนั้นพระสารีบุตรได้ถาม พระเถระแต่ละรูป ไปตามลำดับ พระเรวตะตอบว่า ภิกษุผู้มีความยินดีในความหลีกเร้น ปฏิบัติเจโตสมถะ ไม่เหินห่างจากฌาน และเจริญวิปัสสนา จะทำให้ป่าโคลิงคะสารวัน งดงามยิ่งนัก พระอนุรุทธะตอบว่า ภิกษุผู้ตรวจดูโลกธาตุพันหนึ่ง ด้วยทิพยจักขุ เห็นสัตว์ทั้งหลายกำลังจุติและอุบัติขึ้นในจักรวาลทั้งหลาย ยังจิตให้สังเวช ในวัฏฏภัย เจริญวิปัสสนา พึงทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตรธรรม จะทำให้ป่านี้งดงามยิ่ง พระมหากัสสปะเถระ ผู้บำเพ็ญธุดงควัตร เป็นปกติ ตอบว่า ป่าโคลิงคะสารวัน จะพึงงดงามด้วยภิกษุ ผู้บิณฑบาตเป็นวัตร ถือผ้าบังสุกุลและไตรจีวรเป็นวัตร เป็นผู้มีความปรารถนาน้อยสันโดษสงัด ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มันประกอบความเพียร และถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ป่าโคลิงคะสารวันจักงดงามด้วยภิกษุผู้กล่าว อภิธรรมกถา ถามว่า ถามตอบซึ่งกันและกัน โดยไม่หยุดพักเลย จากนั้นพระมหาโมคคัลลานะ ได้ถามพระสารีบุตรกลับบ้าง พระสารีบุตรตอบว่าภิกษุในศาสนานี้ ไม่เป็นไปตามอำนาจของจิต แต่ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้ เมื่อภิกษุนั้นหวังจะเข้าสมาบัติใด ในเวลาไหน ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้าเที่ยงหรือเย็น ก็สามารถเข้าสมาบัตินั้น ได้ดังใจปรารถนาเปรียบเหมือนพระราชาหรืออมาตย์ ที่มีผ้ามากมายหลายหลากสี อยู่ในหีบ แต่ต้องการจะห่อ ผ้าสีใดจะห่มผ้าสีใด ผืนไหน ในเวลาใด ก็ทำได้ดังใจทุกประการ ป่าโคลิงคะสารวัน จะงดงามด้วยภิกษุเช่นนี้แหละ เมื่อพระเถระผู้ทรงคุณธรรมทุกประการ ได้สนทนาถึงป่าโคลิงคะสารวัน อันงดงามด้วยวัดปฏิบัติต่างๆของภิกษุแล้ว พระสารีบุตรจึงออกความเห็นว่า พวกเราต่างตอบตามปฏิทานของ ตนกันแล้ว เราไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระเจ้า เพื่อกราบทูลเรื่องนี้ให้พระองค์ทรงพยากรณ์กันเถิด แล้วเราจะได้จดจำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเอาไว้ ทุกรูปพร้อมใจกันเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาถึงที่ประทับ โดยพระสารีบุตรเป็นผู้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมด ที่ได้สนทนาธรรมกันและทูลถาม ถึงว่าถ้อยคำของ พระเถระรูปไหน เป็นสุภาษิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสชม พระเถระทุกรูปว่า วาจาของพระเถระทุกรูป ต่างเป็นสุภาษิตเหมือนกันหมด เพราะทุกรูปปฏิบัติได้ตามปฏิปทาที่ตนพูด จากนั้นพระองค์ทรงพยากรณ์ว่า ภิกษุใด ศาสนานี้ ภิกษุในศาสนานี้กลับจากบิณฑบาต ภัตตาหารเสร็จแล้ว นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น เฉพาะหน้าว่าตราบใด ที่จิตของเรา ยังไม่หมด ความถือมั่น ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสตราบนั้น เราจะไม่ลุกจากที่เลย ดูก่อนสารีบุตร ป่าโกลิงคะสารวัน จะพึงงดงามด้วยภิกษุ เห็นปานนี้แล พระเถระทุกรูปได้ฟังพระพุทธดำรัสแล้ว ต่างพากันชื่นชมยินดี เป็นที่สุดว่า พระดำรัสของพระพุทธองค์ เป็นการอนุเคราะห์ภิกษุผู้มาในภายหลัง ที่จะได้น้อมนำมาปฏิบัติตาม ในการปรารภความเพียร เจริญสมาธิภาวนาว่า หากยังไม่บรรลุธรรม ก็จะไม่ลุกจากที่ ซึ่งหากใครเป็นคนจริง ปฏิบัติจริงได้อย่างนี้ ก็จะมีดวงตาเห็นธรรม หลุดพ้นจากกองทุกข์ได้อย่างแน่นอน จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า แม้แต่พระอรหันต์ที่ท่านหมดกิเลสอาสวะแล้ว ท่านยังหมั่นสนทนาธรรมกัน เพราะต่างก็ทราบว่าการพูดคุยสนทนาธรรมเป็นประจำ จะเป็นทางแห่งปัญญา และความสุขความเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไป ดังนั้น ขอให้หมั่นพูดคุยธรรมะ หรือเรื่องราวที่ยกใจเราเข้าสู่การปฏิบัติ หมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงธรรม ใครมีความรู้ หรือมีเทคนิคที่ดี ในการฝึกตน อย่างไร ก็ให้นำมาถ่ายทอด แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เมื่ออยู่บ้านก็ควรหาโอกาสปฏิบัติธรรม สนทนาธรรมพร้อมหน้าพร้อมตากัน บ้านของเราจะมีความสุขร่มเย็น เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายกันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ